วันนี้เรามาพบกับ Mitsubishi Mega Cab ปี 2021 สำหรับด้านหน้าตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัย และดุดันมาพร้อมกับไฟตัดหมอก ด้านหน้านะครับ ของรถคันนี้มีการดีไซน์ที่ล้ำสมัย และจุดเด่นของรถคันนี้ที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ มาพร้อมกับแคปเปิดได้ขนาดใหญ่ กว้างขวาง รถคันนี้นะครับยังได้พวงมาลัย power และยังมีระบบ Entertainment ที่ครบครัน ครับผมและในส่วนของ Mega Cab นะครับ มีพื้นที่โดยสารที่กว้างขวางตามสไตล์ Mega Cab และในส่วนของด้านท้ายนะครับ ยังได้กระบะที่ใหญ่สะใจบรรทุกของได้เต็มเปี่ยม ครับผม และรถคันนี้นะครับ ยังได้เครื่องยนต์ DID Common Rail 2,500 cc เป็นเครื่องดีเซลสำหรับเจ้า Mitsubishi Triton Mega Cab คันนี้นะครับผม ราคาเพียง 389,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 กว่าบาท และยังมีโปรโมชั่นออกรถเพียง 999 บาทสำหรับเพื่อนๆที่สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถเข้ามาชมรถจริงได้ที่ ทีอาคาเสรีไทย 46 ครับผม แล้วพบกันที่ ทีอาคาครับผม